สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม ชมรมช่วยเหลือเหยื่อนางเกด โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ขอประนามการกระทำของลาเต้ แกป่วยหรือเปล่า จิตใจแกทำด้วยอะไรหรือเต้ แล้วใครเป็นคนส่งคลิปให้เต้ของตู่ ขอประนามถ้าเป็นนางเธอ แกก็โคตรสารเลวแล้ว ถ้าเป็นนางกระต่วย เป็นคนส่ง ก็เตรียมเจอตู่แน่ เพื่อยอดวิว เพื่อรายได้ พวกแกทำกันได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าสังเกตจากมุมคลิป จังหวะที่ตาชาญเดินไป ที่นางต่วย ถ่ายนั้นมันคนละมุม จังหวะที่ยายสมควร ชี้ตาชาญ อย่าบอกว่านางเถิกให้ลูกถ่ายให้นะ กับผมขออนุญาตยายสมควร และครอบครัวแม่น้องชมพู่ด้วยนะครับ ที่ลงคลิปนี้
หน้าวังสาม
สี่ถึงห้าวันถ้า แล้วก็แต่ว่าหมอเขาบอกว่าอันเมื่อเช้านี้นะมาบอกดูอาการนี่ละถ้าคำเป็นอันดีขึ้นก็คืออ๋อเลยมีประมาณรอวัน
อืม
นี่แหละมีถึง
มันเคยได้ผมร่างกายไปก่อน
แต่มันขาดเป็นขาด
เฮากล้อง
แล้วเอาเลย
เฮากล้อง
กิจกรรม กิจกรรมมามัน มอบของมอบเลยไม่ทำ
อืม กล้อง
ยังไง
เบอร์
ของไม่ใหญ่หรือยัง
อมดูให้พ่อใหญ่มันไม่ใช่นะมันจะเป็นแนวตั้งนะ
ของไม่ใหญ่ว่าไง ขอใหญ่ขอรอยนะครับ
ได้ไหม
เสียงก็แหบต้องเหอะเนี่ยค่ะไปหาหมอเนี่ยเดิน
หายไปอย่างนี้
ขนาดเดินไปละ
เป็นเรื่องนะคะที่ยามา
บ่จริงใจอย่ามา
มาแล้วบอกว่าเนาะ
คันบ่พอใจ
เรา
ยาย
ไม่ใหญ่ มีเฮาเจอคอยเลยเจ้ามีเฮาเจอคอยเลย
เจ้าคิดตัว
พี่หมอ
พี่โตคอยเลย
เอ๊ะพูดเหลือนี่นะ
เจ้าเบิ่งไลฟ์สด
หายไปอย่างนี้
น่ะอ่า
เป็นเรื่องนะคะที่ยามา
บ่จริงใจอย่ามา
อ่าบอกว่าเนาะ
คันบ่พอใจอย่ามา
เรา มันจะมาแต่เมื่อวานนี้ค่อยไม่ได้พามา
คันมาก็ต้องมา
กองสต็อป
เมื่อวานนี่คัน คันบ่พอใจอย่ามา
เรา มันจะมาแต่เมื่อวานนี้ค่อยไม่ได้พามา
คันมาก็ต้องมา
กองสต็อป
เมื่อวานนี่คัน
ไม่ใหญ่ มีเฮาเจอคอยเลยเจ้ามีเฮาเจอคอยเลย
เราคิดตัว
พี่หมอ
พี่โตคอยเลย
เอ๊ะเพื่อเหลือนี่นะ
ก็เบิ่งในสดกัน
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นและคลิปนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ใช่ค่ะคนละมุมกับคลิปน้าต่ายเหมือนสมควรมองกล้องวูบหนึ่ง สงสารยายที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้จัง แต่สิ่งที่ได้ยินของกับที่น้าแต่พูดว่าตาควรจะเยี่ยมยายตั้งแต่เมื่อวาน ตำแหน่งนั้นเหมือนจะเป็นลูกคนโตของป้าเถิกถือกล้องนะคะแต่ไม่รู้ว่าถือให้ใครให้ตาชาญหรือให้ป้าเถิก แต่เราว่าน่าจะถือให้ตาค่ะเพราะเถิกจะไม่ค่อยกล้าใช้ลูกคนโตนางจะใช้ลูกคนเล็กมากกว่า ส่วนตาจะสนิทกับหลานคนโตค่ะ เราได้ยินเสียงน้าต่อเต่าพูดว่าโอ้ดูกล้องให้พ่อใหญ่ กล้องพ่อใหญ่จะเป็นแนวตั้ง ใช่ครับน้องโอโอมคนถ่ายดูในภาพ ใช่ค่ะน้องโอโอมเป็นคนถ่ายแต่ประเด็นคือกล้องของใครถ้าดูจากในคลิปจะได้ยินเสียงน้าต่อเต่าเรียกน้องโอโอมให้มาถือกล้องให้ตาซึ่งก็คาดการณ์ได้ว่าคลิปนี้จะมากล้องตาโดยน้องโอโอมเป็นคนถ่ายให้ทีนี้ก็คิดต่อว่าแล้วคลิปนี้ไปอยู่ที่นางเต้ได้ไง ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ หนึ่ง คลิปนี้ตาอัพลง YouTube ก่อนที่จะลบไปหรือเปล่า แล้วสมุนของเต้ได้ดูดไว้ทันอันนี้ต้องถามคนที่ทันได้ดูคลิปตาก่อนถูกลบ ว่ามีภาพมุมนี้ไหม หรือ สอง ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ถูกอัพใน YouTube มาก่อนตาที่เป็นเจ้าของเครื่องส่งคลิปนี้ไปให้ใครจนมันไปถึงมือนางเต้ ฟังคลิปบางตอนน้าต่ายพูดกับน้องเหมือนจะพูดทำนองให้ดูกล้องของพ่อใหญ่ อันนี้เป็นคลิปลงในช่องตาชาญแล้วสองคลิปส่วนไลฟ์ที่ลืมปิดไม่ได้แชร์สมพรหินเลยลบไลฟ์พร้อมทั้งสองคลิปนี้มีคนถ่ายให้ตา หรือไม่ก็แอดมินตัดเอาจากช่องยายต่ายเราได้ดูทั้งคลิปทั้งไลฟ์ ถ้าเป็นคลิปที่ลงในช่องตาก็เป็นไปได้ว่าสมุนเตดูดคลิปตาทันก่อนที่ตาจะลบค่ะ เราคิดว่างั้นนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่พี่สาวขี้ฟ้อง ฟ้องแม่ว่าน้องด่าผัว แม่ต้องจัดการให้หนูนะ อ้าวต่ายพูดในไลฟ์ตัวเองวันนี้ว่าไม่รู้ คุยอะไรกัน ตอนแรกนึกว่าต่ายไม่อยู่ในห้อง แต่นี่กลายเป็นอยู่ด้วยกันหมด อย่าบอกนะว่าหูตึง แล้วที่นักข่าวแต่ละช่องเคยพูดออกอากาศไว้ว่า ผู้คนที่นี่น่ารักอยู่กับธรรมชาติทำไร่ทำนา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตอนกลางปี สองห้าหกสาม ทำไมภาพปัจจุบันมันคนละเรื่องเลย อันนี้แค่เพียงสองปี มันทำให้คนคนเรานั้น ไปกันได้สุดกู่ขนาดนี้ ใครถ่ายใครส่ง เธอหันมาหาใคร ใช่หันมา แล้วส่งสัญญาณให้คนถ่ายใช่ไหม เรื่องในครอบครัว มีกี่คนอยู่ในห้อง หลุดมาถึงมือคนนอกได้อย่างไร ต่ายรู้ดี กล้องมาจากด้านหลัง ต่าย หรือลูกของน้องเธอใครถ่าย ยังไม่สำคัญ เท่าใครส่ง ให้บุคคลภายนอก ส่งไปต้องการอะไรคะ ประจานว่าแม่ป่วยขนาดนั้น ยังมีแรงด่าพ่องั้นหรือ พ่ออุตส่าห์มาเยี่ยมมาดูแม่ ดูแม่ทำสิ เป็นครอบครัวที่เปิดเผยมาก ไม่สะเทือนใจ ไม่คิดถึงลูกหลานว่าดูจะรู้สึกอย่างไร ไม่คิดว่าคนนอกดูหดหู่หัวใจ ช่างไม่คิดอะไรเลย ลูกคนไหนทำให้แม่กับพ่อน้ำตาตก ลูกคนนั้นหามีที่เจริญไม่ วาจาของแม่และพ่อประเสริฐนัก สงสารยายจังเลย ยิ่งวันยิ่งเห็นความเลือดเย็น คนแก่คนป่วยก็ไม่เว้น คนแบบนี้ควรอยู่ในคุก ครอบครัวตัวเองทำร้ายกันได้ตลอดเวลา พวกไร้ความสำนึกไม่อายหรอ ต่างคนต่างต้องการผลประโยชน์ รู้กันทั้งครอบครัวนั่นแหละ เพื่อยอดวิวเพื่อเงิน ถ่ายลงคลิปอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เบื้องหลังเขาแบ่งกันกิน เชื่อดิ จ่อหน้าได้ทุกเรื่อง ป่วยก็ไม่เว้น ละเมิดคนไข้จัง ถึงจะเป็นห้องพิเศษก็เถอะ ยายไม่ควรจะต้องมาเจอทั้งการกระทำและคำพูดที่ทำให้ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจแบบนี้ค่ะ หากันแต่ยอดคอนเทนต์ ยอดวิวทำคอนเทนต์ ไลค์ ยอดวิวกันจนไม่สนใจกับความรู้สึก ความเจ็บช้ำของคนคนหนึ่ง